อ่ะเดี๋ยวผมพูดถึงสีให้จบก่อนดีกว่าเพราะมันเหลืออีกอันเดียว
อ่า
<laughs> สีนะ สี อ่าเหล็กกัลวาไนซ์ ทำไมมันไม่ติดนะครับผมกัลวาไนซ์จะต้องใช้สีที่เป็นลักษณะอะคริลิก นะครับถึงจะเกาะแน่นแต่ถ้าเป็นสีน้ำมันอะไรเนี่ยมันก็จะการเกาะยึดเกาะมันก็จะไม่ค่อยดีนะครับดังนั้นถ้าเรามองสี่ตัวเมื่อกี้ที่เราที่เราพูดไปก่อนหน้าสี่ตัวคือ lead oxide zinc phosphate เอ่อ epoxy matrix แล้วก็อีพ็อกซี่สองส่วนถูกต้องไหม สองอันสามกับสี่เท่านั้น ที่เหมาะสำหรับทาเหล็กกัลวาไนซ์ ถ้ายังไม่มีสีอื่นนะเกรดสามกับเกรดสี่เท่านั้นถ้าเกรดหนึ่งกับเกรดสองเนี่ยหลุดออกมาเป็นแผ่นเลยครับ หลุดออกมาเป็นแผ่นเลยมันไม่เกาะ
ก็คือ
เพราะมันไม่เกาะ zinc
พวกอีพ็อกซี่
เข้าใจไหมไม่เกาะ zinc
สีเกรดสามเกรดสี่
ใช่ครับก็คือพวกอีพ็อกซี่เท่านั้นถึงจะเกาะ
ก็ใช่ลาคิวกับ
นะครับแต่มันแพง ดังนั้นเดี๋ยวนี้ก็จะมีสีที่เป็นลักษณะอะคริลิก
ใช่
ก็คือสีรองพื้นอะคริลิกนะ ก็คือเป็นพวก two in one นะครับใน ที โอ เอ ก็จะเป็นเป็ดหงส์นะเป็ดหงส์นะผมใช้อยู่ทาทาเนี้ยแน่นมาก
ถึงว่าอยู่ เมื่อวานเมื่อวานไปพ่นกาวไนท์ใช้
ที่สีอะไร
เออแล้วเป็นสีจริงด้วย two in one
ยี่ห้อ โกเบ สีเงินอะนะ
แค่
อืม
เฮ้ย
ที่เป็นกระป๋อง
เออ
นี่เป็ดหงส์
สเปรย์อะ
สีแน่นมากเนี่ย
เอ๊ะทำไมมันหลุดวะ
ผมขี้เกียจไป
อันอันนี้ไม่ใช่
ใช้สีพ่นอุตสาหกรรม
ที โอเอ
เป็ดหงส์ของ ที โอ เอ
อ๋อ ที โอ เอ เหรอ
เห็นปะรัตเทค
อันนี้คือเป็นสีจริงด้วยใช่ไหม
สีจริงด้วย
เป็นสีรองพื้นเป็นสีจริงด้วย
ใช่ครับก็คือมันเป็นตระกูลอะคริลิกมันจะแน่นมากติดแน่นมากไปขูดอะไรหน่อยเนี่ยแล้วก็แห้งเร็ว
ใช่ครับ แล้วอีกตัว อีกตัวหนึ่งที่เป็น ที โอ เอ เลยที่เป็น two in one อ่ะเขาก็บอกว่าทากับ
อันนั้นเกรดพรีเมียม
อ๋อเหรอแสดงว่าจะของ
อันนี้เกรดรอง อ่ามันจะมีเกรดพรีเมียมเกรดรองอย่างอ่าอย่างของเบเยอร์ เบเยอร์ถ้าเกรด two in one พรีเมียมก็คือเบเยอร์ชิล two in one นะแต่ถ้าเกรดรอง
เนี่ยรัก
ยี่ห้อกระทิง กระทิง two in one อันนั้นคือของเบเยอร์ ของ ที โอ เอ ก็เป็น ที โอ เอ แล้วก็ เป็ดอ่าเป็นเกรดรองของของเขาโอเคป่ะ
คือเกลียด
นี่คือ ที โอ เอเหรอผมเข้าใจ
อ่า นี่ก็ ที โอ เอ
ก็คงดูเห็นเพราะว่าร้านมันก็แนะนำอยู่
เออ
แต่คืออันนี้มันจะรองกว่าตัวตัว ที โอ เอ ที่เป็น two in one
ใช่ครับใช่ครับอันนี้เป็นเกรดรองฝั่ง
เอว
เราไม่จำเป็นต้องใช้ที่แพง
ไม่มันอยู่ที่งานพี่ <laughs> ถ้าอยากได้สิบปีพี่ก็ต้องใช้แพงอ่ะ
ก็อยู่ที่งานด้วย
ทีโอเอ
แต่ถ้าพี่อยากทาทุกห้าปีก็อันนี้ก็ได้
มันจะเขียนว่าเป็นที โอเอ
อ๋
ที โอเอ two in one ที
อะไรเงี้ย
โอ เอ ที่อะไรคล้ายๆเงี้ย
อ
ผลต่อการกัดกร่อน
ส่วนใหญ่ทาแล้วก็จบเลยอะเนาะ
เออ
ไม่ทุกห้าปี
ทน ร้อนหนาวหนาวจะร้อน
คืองอนโครงสร้างอ่ะอย่าไปประหยัดนะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นสนิมเนี่ย
ตัวใหญ่
มันต้องเปลี่ยนนะมันจะเจ็บหนักกว่า
ปัญหามันก็คือว่าอาจารย์มันพ่นมาจากเมืองนอกแล้ว แล้วเราจะพ่นนี้ซ้ำ
ทับได้ครับทับได้พี่ทับได้ใช่ครับคือแค่เนื้อสีมันน้อย
อ๋อทับได้เลย
การที่เกาะมันน้อยเราก็อันนี้อาจทับไปเลยแต่พี่ต้องเอาเกรดสูงกว่านะ
อ๋อ ครับ
เกรดเท่ากันก็ไม่ได้
ไม่ได้
แล้วสี
ควรกด
เราเลือกสีไหมเนี่ย สีมันมีสี ไหน
two in one ข้อจำกัดของมันคือเลือกสีเฉดไม่ค่อยมีเยอะ มันก็จะมีขาวดำน้ำเงินอะไรเงี้ย ไอ้ส้มโอรสอะไรเงี้ยไม่มี ถ้าเป็น two in one นะ เพราะว่ามันมันจะเป็นข้อจำกัดถูกไหม
อ่าได้ที่มา
มันไม่ มัน มันไม่ มันเป็นอะไรว่าสีเบอร์ มันไม่เหมือนสีเบอร์
แต่พวกนี้ใช้กาวพ่นก็ได้นะอาจารย์
ใช่ใช่ พ่นได้ครับพ่นได้ แต่ว่าหนืดหน่อยนะ
แต่เราก็ผสม
ก็มีไม่เยอะมีแค่
ผสมนี่ผสม
มันมันไม่สามารถเอามายิง
มันจะได้ไม่หนึ่ง
มันใส่
ผสม
ก็ผสมอะไรผสมทินเนอร์
แล้วก็กลิ่นนี่สุดยอดนะ มันคือกลิ่นอะคริลิก สุดยอด
อาจารย์มันต้องสม
เป็นอะคริลิกเหรอครับเนี่ย ผมเข้าใจว่าเป็นสีน้ำมันไอ้นี้เป็น
ผสมสี ของมันไหม
two in one
เป็นอะคริลิกที่พ่นสีน้ำมันทับได้
หมายถึงว่า
แต่ต้องแห้งนะ
หมายถึงเราทานี้เสร็จเราอยากเปลี่ยนสีเราพ่นสีนี้
ใช่ ถ้าเราไม่คิดอะไรก็เอามันเป็นสีรองพื้นไปเลย แล้วอยากได้เฉดไหนก็มาทับต่อ
สีน้ำมัน
ใช่
แล้วมันแพงกว่าไอ้
แพงกว่า
เกรดสามเกรดสี่
อ่าจริงๆอ่ะตัวมันอยู่ประมาณเกรดสองเลเวลสอง นะครับ ด้วยด้วยศักดิ์ศรีมันนะ แต่ราคามันอยู่เลเวลสาม
เพราะมันไม่ต้องทำ
<laughs> เพราะเออเพราะมันเป็นจบในตัวไง เข้าใจไหม อย่างอันนี้ก็ประมาณหกร้อยเจ็ดร้อย
อืม
แต่ถ้าเป็นด้วยเลเวลของมันมันไม่ควรเกินห้าร้อยอะไรเงี้ย
จริงๆเราก็ซื้อพวกอีพ็อกซี่ธรรมดามาแล้วก็ไปทาสี
ก็ได้
ถูกกว่า
ไอ้ไอ้ตัวนี้ผสมทินเนอร์
บอกไม่ได้
อาจารย์ไอ้ตัวนี้ผสมทินเนอร์
<laughs> ทินเนอร์ธรรมดาครับทินเนอร์ธรรมดา
ผมผมมีถามนิด
ครับ
ทินเนอร์กับน้ำมันสนเนี่ย เวลาผสมกันแล้วเนี่ยมันมีคุณสมบัติที่มันแตกต่างกัน
สี่สิบห้า
สมมติว่าสมมติว่าอยู่ดีผสมทินเนอร์แต่เราเปลี่ยนเป็นใช้น้ำมัน
อ่าน้ำมันสนจะได้เงา ได้
กระป๋องหนึ่ง
สน
ได้เงาได้เงา
สี่ห้าตารางเมตร
แต่การยึดเกาะก็เหมือนกัน
สี่สิบถึงสี่ห้าตารางเมตร
ยึดกลับมา
ไม่ได้ทำให้ตัวนี้มัน drop คุณภาพลง
ไม่ไม่ แต่น้ำมันสนช่างโบราณเขาจะชอบเพราะมันจะเงากว่าทาง่ายกว่า
โอ้ทาง่ายทาง่ายด้วยตัวนี้ใช้ง่าย
มันมีช่วงเวลาให้เราได้หายใจหายคอเออเก็บแก้อะไรยังได้อยู่ทินเนอร์นี่แม่งแห้งและแห้งเลย <laughs> เก็บยาก
น้ำมันสดมันจะแห้ง มันจะแห้งช้าใช่ไหม
แต่มันจะเงาไงอะไรที่แห้งช้าจะทนและเงา อย่างอย่าง camper ผมอ่ะ จริงๆอะผมใช้สีพ่นอุตสาหกรรมก็ได้สิบนาทีแห้งจบยกขึ้นรถแต่มันลอกง่ายผมก็เลยต้องใช้สีน้ำมัน เพราะว่า camper มันอยู่กลางแดดกลางฝนมันทนกว่าแลกกับต้องทิ้งไว้คืนนึง ต้องเลือกสี เขต
น้ำมัน
นะ
ที่น้ำมัน
ก็ทินเนอร์ธรรมดา
ถ้าเราจะใส่กาวพ่น
ครับได้ได้
ใช้น้ำมันสนดีกว่า
มันมันอยู่ที่ว่างานเรารีบไม่รีบเพราะถ้างานภายในหัวมันไม่ได้ต่างยกเว้นว่าเราอยากได้จุดประสงค์คืออยากได้ความเงาที่เงามากกว่าปกติน้ำมันสนจะเงากว่า เพราะมันเป็นแล้วแต่ค่อยๆแห้งจะมีความเงาแต่ถ้าแห้งเร็วเนี่ยมันจะ มันจะเหมือนฟีดอ่ะมันจะฟีดอ่ะมันก็จะความเงาก็จะ drop ลงไปหน่อยนึง
ถ้าเราถ้าเราใส่กาวกาวเหมือนกาวพ่นเกินเนี่ยเราผสมส่วนเท่าไหร่ครับ
ก็ก็เท่ากันนะครับเท่ากับทินเนอร์ ครับ
เท่ากับเหมือนทาปกติเลยใช่ไหม
แต่ว่าอัตราการแห้งมันช้ากว่าแค่นั้น
ไม่ไม่
แต่ว่ารูใหญ่หน่อยนะ
เราก็เบอร์สองสี่ขึ้นไป
เบอร์สองสี่
สองจุดแปดนะ
ไม่ไม่
ไม่สองจุดศูนย์ก็พอสองจุดแปดโอ้โหก็เริ่มเทิมเลย
มันจะไม่ค่อยแห้ง มันจะช้า
รูก็เริ่มเทิม
ไม่ได้ยินว่าสองจุดแปด
งาน
สองจุดศูนย์
ถ้าทินเนอร์เนอร์ชั่วโมงนึงใช่ไหมเวลาผสมน้ำมันสองชั่วโมง
อ่าใช่ใช่
แต่มันก็
มันแห้งช้า
แต่มันมันทำให้เราเคลียร์งานแก้งานได้ถ้ามันมีตำหนิอะไรนี้
มันจะ มันจะนวลๆเลย
อืม
เกี่ยว
เราไม่ปลอดภัยก่อนนะเหมือนกัน
ความแข็งแรง
ไม่ต่างถ้าแห้งแล้วไม่ต่าง เพราะมันแค่ตัวทำละลาย
ราคาน้ำมันสดถูกกว่า
มันต้องพ่นสองรอบอยู่แล้วนะตัวนี้นะ
ถูกกว่าถูกกว่า แต่เหม็นนะ
ใช่ไหม
เป็น
เออเหม็นกว่าเหม็น
เหมือนกินน้ำมันก๊าซนิด
แล้วมันปลอดภัยกับสุขภาพของเราไม่ไม่
อ่า <laughs> มันไม่มีอะไรปลอดภัยทินเนอร์ก็ไม่ได้ปลอดภัย <laughs> ทินเนอร์ตัวทำลายโพรงจมูกเลย
มามาสายนี้แล้วไม่ปลอดภัยแล้ว
<laughs> ไม่มีอะ
ไม่ไม่อันไหนปลอดภัยกว่า พอกัน
บอกกัน อ่ะโอเคก็มี two in one นะครับก็เดี๋ยวนี้ก็ two in one ไปนะสำหรับเหล็กกัลวาไนซ์ กัลวาไนซ์เอาใหม่สรุปของกัลวาไนซ์นะ อ่าสีที่ใช้ได้ถ้าไม่เอา two in one นะก็เป็นเกรดสามกับเกรดสี่ก็คือระดับ epoxy ถึงจะติดนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าในโครงสร้างบ้านเรามีทั้งเหล็กดำเหล็กกัลวาไนซ์อะไรเงี้ยก็ซัดสามกับสี่ไปเลย นะครับแต่ถ้า กัลวาไนซ์อย่างเดียวก็อันนี้ two in one ก็จบแต่ข้อเสียมันคือมันเฉดสีไม่เยอะ เห็นนะ
การเวลาเราไปซื้อที่ร้านค้าเราจะต้องบอกเขาว่ายังไง เอาเกรดสามเกรดสี่เขาจะรู้ไหม่หรือว่าต้องต้องต้องบอกรหัสโค้ด
เอ อไม่ครับ เราต้องจำชื่อจริงๆมีโค้ดครับอย่างเช่นเทาแดงเนี่ยมันจะเป็น
ต้องจำให้ได้
บี หนึ่งศูนย์สองสี่ อะไรเงี้ย
อ่า
เป็นโค้ดซึ่งผมก็จำไม่ได้หรอกมันเป็นตารางสีของมันนะครับใช่ครับ
อ๋อ ต้องจำให้ได้
ขอขอขออีกนิดนึงอาจารย์
ครับ
ไอ้ตัวเนี้ยไอ้ไอ้เป็ดหงเนี่ยมันมีคำว่า Rustec two in one แต่ของพี
ครับ
โอ เอ มันไม่มี Rustec อะแสดงว่ามันมันไม่ได้กัดสนิมด้วยไอ้จิ๊กซอว์ที่เป็น two in one ใช่ใช่มันมีที
อันนี้ก็ที โอ เอ นะ ที่รู้
โอ เอ อีกตัวหนึ่งพี่
มัน
ใช่เกรดหนึ่งป่ะ
<coughs> มัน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 เป็นรัตเทคแหละครับแต่ว่าคำว่ารัตเทคอ่ะมันถูกใช้ไปแล้วในตัว
หรอแต่มันไม่ได้เขียนใช่ไหม
A
อ๋อคือใช้ในแบรนด์ของมันเลยอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
เออ มันมันอยู่ในกลุ่มที่สามไงของพี
ใช่ผม
โอ เอ มันชื่อรัตเทค
ไอ้ในตัวเนี้ยที่ผมใช้
อ๋อ
<laughs> มันใช้ไปแล้วไง
เออ
เดี๋ยวถ้ามันรัตเทคอีกมันก็จะไปตกลงมันอยู่กลุ่มไหนวะ
อ๋อ ก็คือมันก็มันก็กันสนิมด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เออ
อ๋อแต่ตัวนี้มันแพงสุดถ้าจะแพงสุดแล้ว
นี่คือ
ใช่
two in one ของ พี โอ เอ อันนี้ก็ พี โอ เอ เหมือนกันผมเพิ่งจะรู้นะเนี่ย
พีโอเออันนี้มันเกรดรอง
อ๋อเกิดเรา
เหมือนมาเกซ่ามาเทคเห็นไหมบอสกับอะไรสกิลอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อันนี้เท่าไหร่อันนี้แปดร้อย
อันนี้หกร้อย
อืม
ร้อย
แต่ถ้าเป็นเป็ดธรรมดาที่เป็นรองพื้นเทาแดงธรรมดาก็สามร้อยห้าสิบบาท เห็นปะ ถ้าเป็น two in one ก็หกร้อยหกร้อยเจ็ดร้อย
เอ๊ะไอตัวนี้มันคือสัญลักษณ์ อะไรนะจ๊ะ
เหมือน
เป็ดเป็ดหง
หกร้อย
ของเฉพาะยี่ห้อมันหรือว่ามัน
เป็นที
ก็นั่น
โอ เอ เนี่ยผมก็เพิ่งจะรู้จากอาจารย์
ทีโอเอทีโอเอ
ตารางเมตรหนึ่งสิบกว่าบาทสิบห้าบาท
เหมือนทำมาลองมั้งทดลองครับ
แบนรองแบนรอง
ถูกหน่อยนะ
มันประหยัด
ฮะ
วันหลังเราใช้ตัว
ถูกหน่อย
ถูก
นี้
แต่ตัวนี้ก็พอถ้าเกิดงานภายใน
ตกตารางเมตรละสิบกว่าบาทสิบห้าบาท
เห็นไหมเป็น two in one ด้วย
ของยี่ห้ออื่นไม่มีใช่ไหมเป็ดเรามาดูอะไร
มีมีมี มีฮีโร่มีกระทิงมีเนชั่นแนล
อ๋อ
ไอตัวนี้เนี่ยเหรอเป็ดนี่เหรอ
นี่แหละ
เออกระทิงก็ของเบเยอร์
เรา เขาก็ผลิตของเขา
มันเป็นสากลเหรอ หรือว่ายังไงนะไอตัวเป็ดนี่ เห็นมันมีหลายๆยี่ห้อนะ
มันมันแล้วแต่เขาจะเอาอะไรมาใส่
เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์
ผมว่าน่าจะเหมือนที่มือ
แบรนด์ของเขา
เป็นแบรนด์
มากีต้าก็ทำมาเทคออกมาอะไรอย่างเงี้ยที่เป็น
เออประมาณนั้นมาตีตลาดล่างอะไรเงี้ย
เหมือนดีวอลก็ทำสเตลเล่ออกมาอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยในกลุ่ม
คือที โอ เอ มันเกรด A ใช่ไหมเขาไม่อยาก
อ๋อในกลุ่มในกลุ่ม
อ่าในกลุ่มเครือเครือ
จะลดที โอ เอ เกรด A ลงมาเกรด B เกรด C เงี้ยเขา
อ่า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 
มาทำตลาดล่างมาตีตลาดล่าง
ก็ต้องทำ ทำเกรด B เอามา
อ๋อเท่ากับว่ามันเป็นกลุ่มของแบรนด์อันนี้อะนะอ่า
ใช่ครับ สายของมันนะครับซีรีส์ของมัน
มีต้นทุนอีกโอ้ต้องไม่
มากีต้ามากี
อ่า
ในกลุ่ม
ต้าก็
อีกอันหนึ่งก็มี
กีตาร์สิบ
ตัว
เม็กโซ
ห้าบาท
มาเทคสมัยก่อน
เห็น
สิบ
ใช่ไหม
นะเม็กโซเม็กโซเป็น
ห้าบาทไม่รวมค่าแรง
two in one
แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อเป็นมากีต้า
จะรวมค่าแรงด้วย
แต่ข้อเสียมันคืออย่างที่บอกเฉดสีมันจะไม่หลากหลาย
โอ้โห หลายตังค์อยู่นะ เออค่าแรงแพง สิบห้าบาทไม่รวมค่าแรง
ทำอะไรพี่
ค่าแรงพ่น เฉพาะค่าสีอย่างเดียวสิบห้าบาท
คิดเป็นตารางเมตร
ที่เป็นตาราง
ผมคิดว่าหกสิบบาทเนี่ยทำไมพี่คิดสิบห้าบาทเองเหรอเดี๋ยวพี่
ฮะ ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่
ต้องไป
อันนี้อันนี้
รองพื้นไงรอง
อ๋อ
อันนี้อันนี้อันนี้สิบห้าบาท
พื้น
ทาสีรองพื้นน่ะเหรอ
เออรองพื้นอย่างเดียว
โอ้ยเดี๋ยวผมยกไปร้านพี่เลยดีกว่าสิบห้าบาท
เออ โอ้พี่หกสิบเหรออ่ะแล้วผมได้อีกอย่างละ
รองพื้น อ่าได้ไงแล้ว
อย่างน้อยสี่สิบบาทอ่ะผมว่า
งั้นพี่เอาสี่สิบก็พอ
เออ
ตัดราคากันซึ่งซึ่งหน้าเลย
อะไรตารางเมตรละสิบห้าบาทเหรอ
อ่าเดี๋ยว stop ก่อนเดี๋ยวพูดอลูมิเนียม